ไม่ใช่เป็นเบียร์สดนะ
ล่ะ เบียร์ขวดอ่ะ
มัน180 190ทำอะไรคะเนี่ย
อืม นวดหลัง
ออนเซ็นเหรอ แล้วก็เป็นวิวแบบวิวเมืองเอยอะไรเอยนะ เมืองระยอง เมืองระยองฮิ
ฝั่งนี้ไม่ใช่เมืองฝั่งเมืองอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อเหรอ
ที่มันหันหน้าไปทะเลเมือง
อันนี้วันนี้เป็นฝั่งวิว take view ภูเขา นั่น ระยองหรือภูเขาฟูจิยาม่าคะ
ก็
น้ำเป็นยังไง
นะ ลงมาตอนแรกก็เย็นแต่ตอนนี้สบายแล้วนั่งไปเรื่อยๆแต่ปั๊บไอ้นี่เจ็ตก็นวดโอเคเลย
อ๋อ โอเค อ่ะ โอเคค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมพระอาทิตย์จะตกแล้วนะคะ มีใครบางคนบอกว่าปวดหัว อันนี้คือยาแก้ปวดหัวของนางนะจ๊ะ
อืม
อันนี้ก็คือหนีลงไปแล้วจ้า ล่องลอย
มาพยูน
ใช่ที่ไหน
ฮะ
ใช่ที่ไหน เงือกสาว
มันคือ โอ้โห
เงือกสาวพราวเสน่ห์ ดูครีบ ดูครีบ ดูหางซะก่อน <laughs> ดูครีบหรือดูกีบ เขาก็มีลูกค้าเหมือนเราเป็นปลาน้อยแหวกว่ายอยู่ในอ่างสองคน เป็นแบบ mermaid show รู้จักไหมคะ อารมณ์แบบ mermaid อยู่ในตู้โชว์
โอเค ถึงแล้ว
เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยฟิตเนสฟิตใจนะจ๊ะ
นี่ อันนี้ชั้น24นะครับ
ใช่
อันนี้ฟิตเนสใช่ไหม
อะไรยังไงคะโอ้ย คูลนะจ๊ะ ก็จะมีแบบฟิตเนสแบบตะมุตะมินี่กล่องปฐมพยาบาลให้ระวังหัวเด้อ
จ้า
เพิ่งกลิ่นใหม่แบบใหม่มาก
ใหม่ทุกอย่าง
กลิ่นใหม่
ทุกอย่างใหม่สุด
ก็คือแบบ moment แบบวิ่งมองไปอยู่ภูเขา ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามา อุ๊ยก็ดูดีนะ ชีวิตเป็นของเรามาก Rooftop โรบินสันเด้อ
เซ็นทรัล
มันเขียนโรบินสันอะ
โรบินสัน ก็คือเขาเป็นเซ็นทรัลระยองไงแต่ว่าตัว department store เป็นโรบินสัน
โอเค ก็น่ารัก
ระดับหนึ่ง
ใช้ได้จริง ต่อมาค่ะ เราจะไปดูกันว่าเขาบอกว่าเขาจะมี ที่ซักผ้าหยอดเหรียญด้วยไป
โอเคไปที่ไหนเอ่ย
This way
อ๋อโอเคนี่ไงมีป้ายบอกมีทรายบอกว่าเป็นยิมกับมีเครื่องซักผ้า
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายล็อกเกอร์ต่างๆ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นห้องซักผ้า แต่ว่าเขายังไม่เปิดใช้บริการ
ยังไม่เปิด
เพราะว่าเห็นมีเครื่องอบผ้าต่างๆนานาเด้อ
อย่ามองเข้าไปข้างในจะเห็นไหมมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเครื่องอบ เนี่ยโอเคแต่เขายังไม่ให้ยังปิดอยู่
อันนี้ขออนุญาตไม่มีใครค่ะ ขออนุญาตตากล้องเข้ามานะคะ
เอาเป็นห้องผู้ชายแทนได้ไหมพูดอย่างนี้ได้เหรอ
ได้ ตรงนี้เป็นอุ้ยยูถ่ายตรงนี้ล็อกเกอร์ดูดีเวอร์
อ๋อล็อกเกอร์ดูดีนะ
เก็บเอาไว้ ในอนาคต
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
อันนี้ก็เป็นส่วนนี้ไม่มีแฟกอะไรเยอะ
ไม่มีใคร
ห้องน้ำห้องอาบน้ำ
อันนี้ส่วนห้องน้ำชาย
เดี๋ยวยูเข้าไปดูห้องผู้ชาย เหมือนกันบอ
โอเคตู้ล็อกเกอร์ไม่มีอะไรปิดบังดีเลย โอเค
อย่างนี้ก็ดีนะไม่ต้องมาขอกุญแจหน้าบ้าน ก็คือใส่รหั่ส
ใช
เลือกได้เลยจ้า
โอเค ดีแหละดี
เออจะชอบล็อกเกอร์แบบนี้นะ
อ้าวของผู้หญิงก็ต้องมีมุมสำหรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย
เออ ไม่ตันถอดเลย
เออ ก็นี่ประตูมันเปิดตรงนี้อยู่ให้ถอดยังไงแทนที่ห้องน้ำผู้หญิงจะอยู่ลึกเข้าไปก่อน
อ่า พื้นต่างระดับ
ผู้ชายต้องอยู่ก่อนแต่นี่เขาเอาผู้หญิงอยู่ก่อนผิดไง
ผู้หญิงเป็นชาวเท้าช้างหน้า
อ๋อโอเค ไป เราก็
ฉะ อะไร
กลับสู่
บายบาย